คำเตือน คลิปนี้ไม่มีคำเตือนหรอกว้ายเพราะเนื้อหาไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นใครจะดูก็ได้ดูเลยแล้วก็เรียกเพื่อนมาดูด้วยแต่เยี่ยมมากเลยนะ
อ้าวเลยครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่เรามาท่านเข้าสู่ช่องซ้ำร่องกันพีด้วยแต่ตอนนี้ในเกม Jungle Delight หรือแป้งกว่าปิตินั่นเองนะบักตีแดครับตีแดตีแดนะ มาครับผมโอ้โห มาดูกันครับมันจะตีแดยังไงนะบักตัวน้อยๆนี่หรือเปล่าที่เดินไปเดินมาเนี่ย มาเปิดเทอร์โบไว้ก่อนละกันครับนะและขยับเพิ่มไปที่ไม้ ห้า เอาห้าก่อนละกันเช็คดูก่อนนะและไปครับเอา โอ้โหรู้งี้กดไม้สิบดีกว่านะกดทีเดียว scatter มาเลยครับสามตัวบริแปดครั้งนี้ไม้ห้านะเริ่มเลย ไหน scatter มันจะตีแดไหมเนี่ยรู้สึกจะไม่ตีแดนะ และเปิดมาดอกแรกล็อกไว้ก่อนครับโอ้โหได้มายี่สิบห้านะแตงโมตัวแพงสุดนะครับผมและล็อกไปก่อนไม่เป็นไรไม่รีบขอตัวแพงดอกสุดท้ายก็พอนะเออและดอกนี้ได้มาอีก หนึ่งจุดสองห้า ครับและห้าครั้งยังไง เออยังล็อกอยู่ยังล็อกอยู่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร โอ้โหไม่มาเลยดอกนี้ <laughs> และสามครั้งสุดท้ายเออมาแล้วมาแล้วโอ้โหสับปะรดมาครับผมได้มา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้า รางวัลเมกานะจ๊ะและสองครั้งสุดท้ายจะเป็นยังไง โอ้โหอันนี้คืออะไรเนี่ยบลูเบอร์รี่หรือเปล่า และได้มาห้าสิบครับรางวัลก็โตโอ้โหอันนี้ตัวถูกสุดหรือเปล่าเนี่ยทำไมจ่ายน้อยจังนะและครั้งสุดท้ายสับปะรดมาโอ้โห สวยงามจัดจัดครับผมโอ้โหมาเข้าดอกสุดท้ายเลยนะได้มาหกร้อยเจ็ดสิบห้ารางวัลก็โตระดับซุปเปอร์ โอ้โหสวยงามจัดครับ scatter รอบแรกนะเนี่ยได้มา เก้าร้อยแปดจุดเจ็ดห้า ครับรับรางวัลเลย และแบบนี้ต้องขยับเพิ่มครับไปที่ไม้ เท่าไหร่ดีห้าสิบเลยละกันนะและไปครับ อ๋อนี่ไงมันตีแดตอนโผล่หน้าขึ้นมาครับและเปิดมาได้มาสามร้อยสิบห้า ไปกันต่อครับไปกันต่อครับไปกันต่อครับโอ้โหไม่มาเลยไปอีกทีสิอีกทีสิมาหน่อยสิและเรียบร้อยโอ้โหแตงโมมาครับได้มา เจ็ดร้อยแปดสิบสองจุดห้า รางวัลก็ตก โอ้โหสวยงามครับแตงโมมานะแตงโมนี่ตัวแพงสุดนะครับผมสามตัวร้อยสี่ตัวสามร้อยห้าตัวพันนะและไปต่อครับอ้าว scatter มาอีกแล้วโอ้โหลั่นกดไปแล้วครับ อุ้ย และดอกนี้ครับไม่มาไม่เป็นไรครับล็อกล็อกไปก่อนนะเออล็อกไปก่อนขอแบบตะกี้นะแบบตัวแพงๆมาครับสามไม้สุดท้ายสวยๆไปเลยนะ และสี่ครั้งลงมาอย่างไง และเรียบร้อยโอ้โหแตงโมมา โอ้โห แตงโมมาแล้วครับทุกคน ได้มา ห้าพันสองร้อยห้าสิบ รางวัลก็โตระดับซุปเปอร์เลยนะโอ้โห สวยงามจัดจัด ได้กี่แถววะเนี่ยตะกี้ดูไม่ทันครับและดอกนี้ครับบลูเบอร์รี่มาได้มา สองร้อยสิบสองจุดห้า พอกุ้มกิมกุ้มกิมกอมแก้มนะ และกล้วยมาแบบนี้โอ้โหเอาอีกแล้วครับบักตี้แดมันโดดลงมาอีกแล้วนะได้มาเก้าร้อยรางวัลก็โตครับและครั้งสุดท้ายสับปะรดหรือแตงโมก็ได้นะและโอ้โหสภาพบลูเบอร์รี่มาครับดอกสุดท้ายได้มาสามร้อยเจ็ดสิบห้าและ scatter รอบนี้เอ้ยอะไรวะเนี่ย มันเด้งเองเหรอ ได้มา หกพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับสำหรับดอกสุดท้ายนี้นะโอ้โหสวยงามจัดๆครับแตกดีจัดเลยนะเกมนี้นะ สงสัยคนไม่ค่อยเล่นกันครับนายพีเลยแตกดีนะและไปต่อครับอ้าวเอาดี scatter มาอีกแล้ว สี่ตัวหมุนฟรีสิบครั้งครับรอบนี้นะบักตี้แดแจกหรือเปล่าเนี่ย มา สิบครั้งลงมายังไงจ๊ะ และเปิดมาดอกแรกล็อกไปก่อนครับไม่รีบเก้าครั้งลงมา ไม่มาอีกไม่เป็นไรเหลืออีกแปดครั้งเดี๋ยวเราไปเอาตอนเอ้ยลิ้นพันเดี๋ยวเราไปเอาตอนท้ายๆนะและได้มา สิบสองจุดห้า ครับรอบนี้ โอ้โหไม่มาไม่เป็นไรล็อกไปก่อนล็อกเยอะแล้วนะขาดแถวสองแถวสามครับเอ้ยแถวสองแถวสี่ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร และเรียบร้อยมาแล้วเก้าสิบ ขาดแถวสี่นะ โอ้โหยังไม่ยอมมาครับและดอกนี้ได้มาอีกเจ็ดสิบห้าและสามครั้งสุดท้ายมาถึงเวลาแล้ว และได้มาอีกหนึ่งร้อยครับสองครั้งสุดท้ายยังไง และสับปะรดมาแล้วจ้ายังไงล่ะ ได้มา สามพันสามร้อย รางวัลก็โตระดับซุปเปอร์อีกแล้วครับโอ้โหสับปะรดนี้เป็นตัวแพงรองลงมาจากแตงโมนะและรอบนี้โอ้โหไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะมะเฟืองหรือเปล่า ได้ไปเจ็ดร้อยห้าสิบรางวัลก็โตครับรอบนี้พอกุมกิมกอมแกมนะจ๊ะได้มา สี่พันสามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า รับรางวัลครับ โอ้โห เติมมาสองร้อยครับกดแป๊บเดียวนะได้มา หมื่นสองพัน แล้วผมว่าผมพอดีกว่าครับพอใจแล้วนะได้มาเป็นหมื่นแล้วครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดติดตามช่องหลักและช่องสำรองหมายเลขสามกันด้วยนะทิ้งลิงก์ไว้แล้วที่คอมเมนต์ครับใครอยากเล่นตามก็ไปที่เดียวกันได้เลยนะทิ้งลิงก์ไว้แล้วเหมือนกันนะครับผมคลิกลิงก์เข้าไปแล้วก็อย่าลืมไปเข้ากลุ่มกันด้วยนะเดี๋ยวจะว่าในพีไม่เตือนที่ทำให้พลาดสิ่งดีๆไปนะครับเข้ากลุ่มแล้วอย่าลืมตอบคำถามเข้ากลุ่มกันด้วยว่ามาจากใครก็ต่อไปนะครับผมว่ามาจากในพีนะถ้าไม่ตอบว่ามาจากในพีแอดมินอาจจะไม่รับเข้ากลุ่มนะจ๊ะแม่บักตี้แดมาทักทายบ๊ายบายกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นายพีขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่บุยบุยจ้า